กระแสการดื่มมัทฉะมาแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไงก็ตามการดื่มมัทฉะก็มีข้อควรระวัง คลิปนี้จะมาแชร์ข้อควรระวังในการดื่มมัทฉะค่ะ ข้อแรกก็คือถ้าหากว่าเราดื่มมากไปเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการนอนไม่หลับด้วย เพราะว่าในมัทฉะมีคาเฟอีนนั่นเอง ข้อสอง บางคนดื่มมัทฉะมากไป อาจจะทำให้เกิดอาการใจสั่น เพราะว่าในมัทฉะก็มีคาเฟอีนนั่นเองค่ะ ข้อสาม ก็คือเสี่ยงต่อการได้รับสารเคมีในกระบวนการปลูกและการผลิต ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกกินมัทฉะก็ต้องเลือกมัทฉะจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และทางที่ดีนะคะก็ควรจะเลือกกินมัทฉะออร์แกนิกค่ะ ข้อสี่ อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหารกระเพาะอาหาร ดังนั้นเนี่ยทางที่ดีการดื่มมัทฉะควรจะดื่มตอนมีอาหารในท้องดีกว่าดื่มตอนท้องว่างนะคะ ข้อห้า สตรีมีครรภ์และคุณแม่ให้นมบุตรไม่ควรดื่มมัทฉะ เพราะว่าในมัทฉะมีคาเฟอีนซึ่งอาจจะส่งผลต่อลูกน้อย ข้อหก การดื่มมัทฉะคู่กับการกินยาอาจจะส่งผลต่อการดูดซึมยาบางชนิด ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆมีการกินยาโรคประจำตัวบางชนิดอยู่ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ นั่นก็คือข้อควรระวังในการดื่มมัทฉะ แม้ว่ามัทฉะจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก่อนจะดื่มมัทฉะก็ต้องรู้ข้อควรระวังกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ